กาแฟนะคะ ตัวนี้นะคะที่บอกว่าตอนนี้ใครไม่รู้จัก Cafe'7 Lega นะคะ บอกเลยว่าเชยมาก เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้กินแล้วนะคะ อร่อยนะคะ รสชาติดีแถมกินแล้วยังติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน แต่นอกจากความอร่อยค่ะ ตัวนี้ยังช่วยให้เราเนี่ยหุ่นดีนะคะ เผาผลาญได้ดีแถมยังสวยผิวดีด้วยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัว Cafe'7 ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยสวยสุขภาพดีได้ยังไง เพราะว่าเป็นกาแฟนะคะที่สกัดจากสายพันธุ์อาราบิก้านะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเข้มเต็มซองมากๆ แต่ความหวานนะคะที่ได้ใน Cafe'7 ตัวนี้เนี่ยเป็นซูคราโรสนะคะ ไม่ใช่น้ำตาล คนเป็นเบาหวานทานได้ ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันนะคะ อยากลดไขมันอยากลดหุ่นเนี่ย ครีมเทียมของเราเนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่มีไขมันทรานส์นะคะ เป็นครีมเทียมที่เกรดพรีเมียมมากๆ เพราะฉะนั้นจะไม่เกิดการอุดตันนะคะ ตามหลอดเลือด แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดไขมันด้วย 1 ซองให้พลังงานแค่ 70 แคลนะคะ แต่ส่วนผสมนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยหุ่นดีนะคะ คุมหิวคุมอยากนั่นก็คือกระบองเพชรทะเลทราย ตัวนี้บอกเลยนะว่ากินแล้วคุมหิวคุมอยาก ลดความอยากขนม ลดความอยากของหวานได้ และยังช่วยระบายด้วย เพราะว่ามีสารสกัดจากส้มแขกค่ะ ตัวนี้ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะ แล้วก็กิน Cafe'7 เนี่ยบอกเลยว่าการขับถ่ายจะดีขึ้นเยอะมากๆเลย ที่กินแล้วอิ่มนานเพราะว่ามีใยอาหารด้วย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะคะ กาแฟนะคะ คอกาแฟขาดกาแฟไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากอ้วนนะ บอกเลยว่า Cafe'7 ตัวนี้ตอบโจทย์คุณมากๆเลย แล้วยังไม่พอกินแล้วผิวสวยด้วยนะคะ เพราะว่ามีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ จากปลาทะเลน้ำลึก และยังมีไลโคปีนนะคะ จากมะเขือเทศที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วย โอ้ยสรรพคุณเยอะขนาดนี้นะคะ คุย 1 วันก็ไม่หมดนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนต่อไปดีกว่านะคะ